เรื่องการเกิดใหม่ของจักรพรรดิ ฉาวว่อนเน็ต คลิปไวรัลคนกินหอย หญิงในภาพแต่งหน้าจัดเต็ม แต่งตัวแอ๊บแบ๊ว ทำท่าดูดหอยอย่างเอร็ดอร่อย ชาวเน็ตปั่นป่วนจากกระแสคลิปดังสร้างพฤติกรรมเลียนแบบเรียกว่าแอ๊บแมนสไตล์ บางคนกังวลว่าแอ๊บแมนสไตล์จะทำลายคติห้าวโหดที่หญิงชาวต้าเซียนสั่งสมมานานเป็นพันๆปี ในอดีตผู้หญิงมักถูกมองว่าเก่ง ฉลาด มีความสามารถเทียมฟ้า และแอ๊บแมนสไตล์กำลังทำลายภาพลักษณ์นี้ยับเยิน กสทช.ต้าเซียน ลั่นเตรียมสั่งแบนทุกคลิปที่เข้าข่ายแอ๊บแมนสไตล์ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย ฉันกลับมาเกิดที่ไหนกันแน่ ผ่านมาก็ 2-3 วันแล้ว เพิ่งมาถึงโลกนี้ ทำยังไงก็ยังไม่ชินกับร่างมนุษย์อ้วนๆ กับโลกเพี้ยนๆนี่สักที ก่อนข้าจะข้ามมิติมา ข้าก็คือเจ้าจักรพรรดิแห่งยุค ถึงอย่างนั้น เวลาเปิดอินเทอร์เน็ต ข้าก็เจอแต่เรื่องผู้ชายที่ถูกกระทำย่ำยี ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยเว้ย ในโลกนี้ไม่มีผู้ฝึกฝนพลัง มันคือโลกสมัยใหม่ที่มีกฎหมายและให้ผู้หญิงกับผู้ชายสลับบทสนทนากัน ผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายและมีลูก และทำหน้าที่หาเลี้ยงครอบครัว ส่วนผู้ชายก็มีหน้าที่รับผิดชอบงานบ้าน ที่แย่สุดๆก็คือ พลังวิญญาณในโลกนี้ต่ำมาก และดวงจิตของข้าก็เสียหาย จะให้กลับไปสภาพเดิมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่การฝึกฝนของผู้ฝึกตนทายมานั้นทรงพลังมาก และเราทั้งคู่ก็ต้องสูญเสียร่างกาย เนื่องจากเราทั้งสองคนต่อสู้เพื่อทำลายความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก็ยังดีที่ฉันรอดมาได้ เหมือนปาฏิหาริย์ที่ดวงจิตของข้าเดินทางมาถึงต่างโลกนี้ พอดีกับที่เจ้าของร่างนี้เสียชีวิต และข้าก็ได้เกิดใหม่หลังจากตกลงในมิติที่ว่างที่แสนโกลาหล เจ้าของร่างนี้เหมือนจะชื่อหลินโม่ จากความทรงจำเขาเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาที่บ้านรวย อยู่โรงเรียนเอกชนระดับท็อป ฉันไม่รู้ว่าบรรพบุรุษมารจะกลับชาติมาเกิดด้วยหรือเปล่า ก่อนที่ข้าจะแข็งแกร่งได้ระดับเดิม คงต้องใช้ชีวิตในฐานะหลินโม่ไปก่อน ดูเหมือนว่าแม้แต่ระดับจักรพรรดิก็ยังต้องไปโรงเรียนสินะ ครอบครัวในโลกนี้ของเจ้านี่ก็ไม่เลวแฮะ แต่ช่วยไม่ได้ที่บ้านหลังนี้เล็กกว่าบ่อปลาของข้าซะอีก พ่อแม่ตายในอุบัติเหตุตอนที่ฉันยังเด็ก ย่าก็เดินมาป่วยเป็นอัลไซเมอร์ ต้องอยู่โรงพยาบาลอีก ป้าก็เข้ามาทำตัวเป็นผู้ปกครอง หลังจากรู้ว่าฉันอยู่คนเดียว ก็ย้ายครอบครัวมาอยู่ด้วยกันกับฉันเฉยเลย กว่าจะรู้ตัวทรัพย์สินของฉันก็ถูกพวกมันเอาไปหมดแล้ว ค่าใช้จ่ายก็โดนตัดแทบไม่เหลือ เจ้าของร่างเดิมอ่อนแอและไม่มีการช่วยเหลือใดๆ และไม่สามารถทำอะไรกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้ จึงทำได้แค่ยอมรับมันอย่างเงียบๆเท่านั้น ลุงหลิงหลินจุน ลูกพี่ลูกน้องหลินซีซวน ป้าหลินลี่ หลินโม่ แกมาพอดี ฉันได้ยินเรื่องของแกที่โรงเรียนแล้ว เฮ้ย อย่างหุยพูดถูก เรื่องการมั่นของแก มันก็แค่เรื่องที่ผู้ใหญ่เขาพูดกันขำๆ เฮ้ย หยานหุย ในความทรงจำของเจ้าของร่าง คุณย่าได้จัดเตรียมงานแต่งให้หลานล่วงหน้าก่อนที่จะเป็นอัลไซเมอร์ พอเฮ่อหลานหุยรู้เรื่องก็ ฉันจะไปคบกับคนอ้วนแบบแกได้ไง ไอ้หมูตอน เจ้าของร่างก็ใจสลายเดินข้ามถนนแบบไร้สติ แล้ว10 ล้อก็เอาไปแดก ดูเหมือนข้อตกลงเรื่องงานแต่งก็จะยกเลิกทันที เพราะป้าป้าเห็นด้วย ก็ดีแล้ว จะให้ข้าเจ้าจักรพรรดิแห่งยุคไปแต่งงานกับใครที่ไหนก็ไม่รู้ ในเมื่องานแต่งงานก็ควรเป็นเรื่องของคนสองคน ลินโม่ แกฟังอยู่หรือเปล่า ก็แค่เรื่องตลก ทีหลังก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการแต่งงานของฉันอีก ฮะ <laughs> วันนี้รู้สึกว่าเด็กคนนี้มันเปลี่ยนไปหน่อยแฮะ อยู่ๆก็มีแรงกดดันแบบที่อธิบายไม่ถูก พอไม่ได้กินข้าวนานๆ เพราะตั้งใจจะลดหุ่น มันก็เลยไม่อยากกินเท่าไหร่ แต่เพื่อให้ร่างนี้ไม่หิวตายไปซะก่อน กินแค่นิดเดียวก็พอ กลิ่นหอมดินี่ นี่ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันไปเรียนเมืองนอกแล้ว ถ้าเพื่อนในห้องรู้ว่า นายสารภาพรักแล้ว เขาไม่เอา น่าอายจะตาย หนวกหูจริง ทำไมฉันถึงต้องมาพูดกับมดปลวกพวกนี้ด้วย ข้าเป็นถึงระดับจักรพรรดิที่ครอบครองบัลลังก์มาเป็นหมื่นๆปี แต่ตอนนี้มันก็จำเป็นที่จะต้องเล่นบทคนธรรมดาไปก่อน ไม่เอาล่ะ อยู่โรงเรียนนี้ ฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้ว อยู่โรงเรียนไหนก็ไม่เกี่ยวกันนี่นะ ยังไงนายก็ได้คะแนนดีอยู่แล้ว ไม่อยากเสียเวลาพูดกับมดกับปลวกพวกนี้เลย1 ชั่วโมงต่อมา นายน้อย เราถึงแล้วครับ แกอย่าลงพร้อมฉันนะเว้ย <laughs> เฮ้ย เจ้านั่นมันเป็นอะไรของมัน สถาปัตยกรรมของโลกนี้ค่อนข้างที่จะดีเลย แต่พวกผู้ชายพวกนี้เด่นออกมาเลยเวลาโชว์ขาขาว ส่วนผู้หญิงก็ปกติ นี่เธอดูขาของหลินซวนซีสิ <laughs> ขาของเขาแหลมมากเลยเนอะ <laughs> ตาเธอจะหลุดออกมาแล้ว ช่างน่ารังเกียจ เกือบอ้วกออกมาแล้วสิ โลกนี้มันโคตรห่วยแตก ลืมนึกไปเลย ไม่รู้ว่านางบรรพบุรุษมารจะมาที่นี่ด้วยหรือเปล่า ข้าจะต้องแข็งแกร่งกว่านางให้ได้ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดี